ตอนนี้เราจะนั่งเครื่องบินไปเที่ยวที่เมลเบิร์นนะคะ บ๊ายบาย
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะเดินทางนะคะไปที่ airport นะคะ เพื่อนั่งเครื่องบินในประเทศนะคะ ไปที่เมลเบิร์นนะคะ ก็ใช้บริการของ Uber ก็สะดวกสบาย แต่ถ้ามีเด็กๆต่ำกว่า7ขวบมานะคะ ก็จะมีbooster อย่างเงี้ยพกมาจะดีมาก เพราะไม่งั้นเราจะขึ้น Uber ไม่ได้ ต้องไปนั่งแท็กซี่ธรรมดา ซึ่งราคาก็จะแพงกว่านะคะ ค่ะถึงที่ซิดนีย์ airport แล้วนะคะ ก็มาเช็คอินกันเองแล้วเดี๋ยวไป drop กระเป๋ากัน พร้อมออกเดินทางค่ะ
นั่งบนรถ
มีเรื่องน่าเศร้านะคะ
มา
เราจองตั๋วเครื่องบินผิดเดือนค่ะ ไปทำเรื่องเรียบร้อยแล้ว โชคดีมาก ไม่เสียตังค์เลยทุกคน ก็คือจองมาผิดเดือน นี่ก็คือได้ตั๋วมาแล้ว ไม่เสียตังค์ด้วย เฮ้ย คือประเทศนี้ดีมากจริง
เราจะนั่งเครื่องบินไปที่เมลเบิร์นแล้วนั่งสายการบิน เอจินเอ็นไลชื่ออะไรอ่ะ
Virgin Airlines
โอ้ยชื่ออะไร
ถึงเมลเบิร์นแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองอะไรคะ
เมลเบิร์น
นี้เราก็อยู่บนรถตู้นะคะของบริษัทบาเกนนะคะ เนื่องจากเราจองรถไว้กับบริษัทนี้ แล้วก็เราจะ road trip นะคะ ตลอดเวลาที่อยู่ที่เมลเบิร์นเลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็มาที่บริษัทรถนะคะ ที่เราเช่าไว้แล้วนะคะ แล้วตอนเที่ยวในเมืองเนี่ยเราว่าเราจะนั่ง tram กันนะคะ เพราะว่ามันสะดวกกว่า แต่ว่าพรุ่งนี้เวลาออกนอกเมืองเนี่ยเรามีรถมันก็จะสะดวกกว่า เลยต้องจองรถนะคะ นี่ก็คือตื่นตั้งแต่เช้า ได้รถแล้วค่ะ
เฮ้ยเราก็มาอยู่รางเดียวกันแชมป์อีกแล้ว
นี่เดี๋ยวเราก็เช็คอินโรงแรมนะคะ เอารถไปจอดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เราจะอยู่ที่เที่ยวในเมืองนะคะ ที่นี่2วัน ไปเราไปเช็คอินกัน เราก็จะกินซูชิกันตอนกลางวันอีกแล้วนะคะ
มันเป็นร้อยสถานีดูสิดูสิ
เราก็ซูชิอีกแล้วนะคะ
ซูชิครับ
ร้านใกล้ๆโรงแรม
ลองคิดดูสิมาหรอ
อร่อยมากมาถึงร้านเคมิสแล้วนะคะ มาซื้อวิตามินกัน ไปกันเลย โอ้โห อะไร เรากำลังจะเดินทางนะคะ ไปที่ State Library นะคะ อันนี้เราจะขึ้นไปที่ library นะคะ ก็ดูเป็นเด็กเรียนมากเลย ก็ขึ้นมาที่ State Library นะคะ แล้วก็ขึ้นมาที่ชั้น 6 นะคะ กำลังจะนั่ง tram ไปรอบๆเมืองนะคะ เนื่องจากเราจะนั่งไปแค่รอบๆเมืองนะคะ ก็คือไม่เสียตังค่ะ ก็คือนั่งฟรีนะคะ ไปค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ลานกิจกรรมของคนที่นี่นะคะ เรียกว่า Fed Square นะคะ ตอนที่เรามาตอนนี้ก็คือจะเป็นแบบช่วงที่เป็นบอลโลกบอลหญิงพอดี คนก็จะเยอะแบบนี้นั่งดูบอลกันตรงนี้เลยนะคะ หม่าล่านะคะวันนี้ Good morning ค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปที่ Hosier Lane นะคะ แล้วเราก็จะไปทานอาหารเช้ากันที่ Victoria Market นะคะ ไปค่ะ เรากำลังจะนั่ง tram นะคะ กลับไปที่ตลาด Queen Victoria Market นะคะ เป็นตลาดที่เก่าแก่มากๆของที่ Melbourne นะคะ มีอายุประมาณ 140 กว่าปีเลย และที่สำคัญเป็นตลาดเช้าด้วย เปิดตั้งแต่ 7 โมงนะคะ ปิด 5 โมงรถ tram จะชนค่ะ มัวแต่ถ่าย vlog โอเค มาถึงแล้วนะคะ นี่ก็จะมีพวกพาสต้าชีส นี้แฮมต่างๆผงปาปริก้าค่ะเรามากินร้านนี้กัน American Donut นะคะ <laughs> ถึงร้าน American Donut แล้วนะคะ บอกว่าร้านนี้จริงๆอ่ะคนเยอะมากแต่เรามาเช้า ก็ยังมีคนอยู่แต่ก็ไม่เยอะมากร้อนเลยค่ะทุกคน นี่ถ้าเป็นโกโก้สักแก้วนี่คือดีมากเลยนะ
เป็นไงครับ คนไม่กินกาแฟ
กินกาแฟไม่เป็น <laughs> เปรี้ยวอ่ะ เฮ้ยร้านนี้คือขายทุกเนื้อสัตว์ทุกประเภทนะคะ ทั้งเนื้อจิงโจ้เนื้อกระต่าย เนื้อจระเข้นกอีมูใดๆ ก็คือที่นี่มีทุกอย่างเลยร้านนี้ อ่ะดูใครอยากจะกินมาซื้อได้เลยแต่ต้องไปคลุกเองนะคะ ฝั่งตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นโซนของสดนะคะ เป็นซีฟู้ดต่างๆ ค่ะแล้วก็มาถึงร้านครัวซองนะคะ ที่มีชื่อว่าลูแล้วนะคะ จะบอกว่าทางนิวยอร์กแมกกาซีนเนี่ยเขาได้บอกเลยว่าร้านครัวซองร้านนี้นะคะ เป็นร้านครัวซองที่อร่อยที่สุดในโลก มาชิมกันค่ะ ต้องสั่งนะคะ เป็น coconut นี่ โอ้ย ค่ะเรากำลังขับรถนะคะ ไปที่หาดเซนต์คิลดานะคะ เพื่อไปลูน่าพาร์คนะคะ ก็ตอนอยู่ซิดนีย์เราก็ไปลูน่าพาร์คเหมือนกัน มา Melbourne นะคะ เราก็จะไปลูน่าพาร์คเช่นกัน ก็จะดูว่ามันจะเหมือนกันไหมนะคะ ไปค่ะ ปิดจ้า ค่ะกำลังจะไปไหนต่อคะ
เดี๋ยวเราวิ่งเลียบเซนต์คิลดานะครับ ไปไบรตันครับ
รอหาดเลยนะคะ ข้างๆก็จะแบบว่าเป็นทะเลนี่ มาถึงแล้วนะคะ Brighton Beach นะคะ ไปค่ะ ไปดูบ้านสีๆกัน
Walking, walking, walk, walk.
ค่ะเรากำลังเดินทางนะคะ ไปที่ Phillip Island นะคะ ก็ระหว่างทางนะคะ ก็ซื้อเป็นขนมปังชีส rocket แฮมนะคะ มายองเนสเนี่ยมา ทำขนมปังกินกันในรถเลย ส่วนองศาก็กิน Pringles แบ่งได้ไหมครับ โอเค ไป เมื่อวันก่อนนะคะ เราเพิ่ง ไปกินเนื้อจิงโจ้มา วันนี้เรามาให้อาหารจิงโจ้ค่ะ ที่ Wildlife Park นะคะ ก็เข้ามาก็มาซื้อ ticket ตรงนี้นะคะ
กำลังหก
พอซื้อเสร็จก็เขาจะได้เป็นอาหารจิงโจ้มา ตรงนั้นเดี๋ยวเราค่อยวนกลับมา เราเดินไปทางขวาก่อน ไปประชนภัยกัน ไปทุกคนหลังจะ
ไปลุยกันเลย
ไปเลยกันแล้วปิดเขาแล้ว เรากำลังจะเดินตามหาจิงโจ้ นี่ก็คือการเห็นโคอาล่าครั้งแรกนะคะ ของบ้านเราไม่มีใครเคยเห็นมาก่อน ไปดูกันหน้าตาเป็นยังไง เห็นแต่ในการ์ตูน ตามหากันเถอะโคอาล่าองศาปลุกมันดิ
ตัวนี้มันหลับตลก
อ๋อ ขยับอยู่ท้องขยับอยู่ ง่วงนอนเนี่ย
มีเด็กบอกไม่ยอมตื่นสักที
ถ้าเกิด
วาลาบี
เมืองเขา
้ ไม่ออกแล้ว
นั่นคือ
ตัวมันลายๆเนาะ
หางยืดแล้ว
ใช่เรากำลังเดินตามหาเจ้าแคนการูก่อนนะคะ
ทางไหนอะทางนี้ไปไหน
ทางไหนอะ
มันคือทางไป
เราไปหาทัสมาเนียนเดวิลก่อน
ใจ
ไปเดินหาก่อน
เอามา ไอเป็ดชายตู่เหรอ
นี่นะคะ Red Kangaroo นะคะ จะเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะ อยู่ติดกันเลย ให้อาหารจิงโจ้เรียบร้อยแล้ว มีทริคแนะนำนะคะ เวลามาให้อาหารจิงโจ้นะคะ ให้วางมือเนี่ยไว้ล่างๆนะคะ ถ้าสูงเกินเนี่ย จิงโจ้มันจะเกาะเรา แล้วเล็บของมันเนี่ยค่อนข้างคม มันก็จะแบบเกาะที่มือ แต่ว่าถ้ามันเกาะแล้วไม่ต้องชักมือออกนะคะ ไม่ต้องตกใจ ก็ปล่อยให้มันกินให้หมดไป เพราะถ้าชักออกอาจจะโดนเล็บมันข่วนได้ เพราะเล็บแหลมมาก ตอนนี้นะคะเราก็มาอีกที่หนึ่งนะคะ เป็นจุดชมวิวนะคะ ที่มีชื่อว่าเดอะดับบี้นะคะ องศาบอกว่าที่นี่คือหมู่เกาะแฟโร
ฉันขอเดิน
ซึ่งมันก็เหมือนนะคะ นี่
สาไปกับมาม่าแล้ว
ที่ต่อไปนะคะ เราก็มาที่ Penguin Parade นะคะ นี่นะคะ เขาก็จะมีบอร์ดบอกเลยว่า เมื่อวานนะคะ เพนกวินกลับเข้ามา 1,830 ตัว ช่วงเวลา 5:50 นะคะ แล้วก็ 5:55 แล้วก็วันนี้คาดว่าจะกลับมาประมาณ 5:50 นะคะ ตอนนี้ก็ 5:10 นาทีแล้ว เดี๋ยวเราก็พร้อมที่จะไปนั่งรอที่สแตนแล้วนะคะ นี่ก็ยื่น ticket นะคะ ที่เราจองมา องศารอก่อน
Three people.
Yes. One.
ทางนี้องศา
นะคะเราก็มานั่งรอเพนกวินแล้วนะคะ บินเฉียวหัว ค่ะ เรามาอยู่ที่ร้านราเมงนะคะ ที่มีชื่อว่าพาโคราเมงนะคะ ก็เดี๋ยวมาชิมกัน เขาบอกว่าขึ้นชื่อมากเลยนะคะ ที่เมลเบิร์นนะคะ ต้องมาทานราเมงร้านนี้นะคะ Good morning อีกวันหนึ่งนะคะ เรากำลังจะไปคาเฟ่นะคะ มาแล้วค่ะ
ขมปลาย ต้นเปรี้ยว
ได้ข่าวว่าไม่กินกาแฟ ตอนนี้เรากำลังไปไหนครับ
ไปเมาบุลเลอร์ครับ
ไปทำอะไรครับ
ไปดู
อยากเห็นหิมะไหมครับ
จ้าครับ
เกิดมาเคยเห็นหิมะยังครับ
ยังไม่เคย
ยังไม่เคยนี่เป็นครั้งแรกใช่ไหม โอเค ค่ะ ตอนนี้นะคะ เรากำลังออกเดินทางนะคะ ไปที่เมาท์บูลเลอร์นะคะ เพื่อไปเล่นหิมะกันนะคะ และนี่ก็เป็นครั้งแรกนะคะ ของเด็กคนนี้ที่เพิ่งเห็นหิมะด้วย ขับรถไปนี่สองข้างทางนะคะ ก็จะเป็นวิวธรรมชาติแบบนี้เลยค่ะตอนนี้นะคะกิฟก็อยู่ที่แมนฟิลด์แล้วนะคะ ก็ก่อนที่จะขึ้นไปที่เมาท์มูลเลอร์นะคะ เราจะต้องมาเช่าโซ่ก่อนนะคะ เพราะว่าเป็นกฎของที่นี่เลยว่าต้องเช่าโซ่นะคะ
ถ่ายไว้ก่อนเผื่อต้องจำได้
A deer, a female deer, way a duck the sun.
พร้อมหรือยังคะที่จะขึ้นไปเล่นหิมะพร้อม
พร้อมแล้วครับ
โอเค
ไปลุยกันเลย
ไป เดี๋ยวเราจะ chairlift กันตรงนี้นะคะ ขึ้นไปข้างบนกัน สแกนตรงนี้เลยว่า
นี่ครับเราจะขึ้นไปบนยอดเขาแล้วครับ
โอเคครับ
ขึ้นไปทำอะไรครับ
ขึ้นไปเล่นหิมะ
โอเค
ถ้าตรงนี้ถึงสถานียังอ่ะ
อ่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่บนเมาท์บูลเลอร์แล้วค่ะ
หนาวไหมครับองศา
เอ้ยน้ำแข็งใสเลยอ่ะ อุ้ย มาดูโอลาฟกันเร็วองศา ปั้นโอ้ มันไม่อยู่แล้วอ่ะ ค่ะเราก็จะนั่งไปที่วิลเลจต่อนะคะ ตรงนี้นะคะก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะคะสำหรับคนที่จะมาเล่นสกีนะคะ วันนี้นะคะเราก็รับประทานอาหารไทยนะคะ เป็นผัดไทยเนื้อแล้วก็แกงเขียวหวาน แกงเขียวหวาน วันนี้เราสั่งผัดไทยเนื้อนะคะ ใช่ครับ วันนี้เราตื่นกันตอนเช้ามากครับ เนื่องจากเราจอง Puffing Billy ไว้ตอน 10 โมงนะคะ
How nice is the sun today? We don't need permission to play. Let's go, let's just get away. Don't keep me waiting. No doubt we'll be working great. We haven't met by mistake. Your eyes, they be showing faith. So don't keep me waiting.
ค่ะอาหารของเรานะคะ ระหว่าง road trip นะคะ นี่ ขนมปังแล้วก็ชีสแล้วก็แฮมอร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
โอเคค่ะ แรนมาถึงแล้วค่ะ เรากำลังเดินทางนะคะ ไปนั่งรถไฟ Puffing Billy กันนะคะ เด็กต้องตื่นเต้นมาก ๆ แน่เลย
ไปอยู่กันเลย
How nice is the sun today? We don't need
เขาบอกให้ไปทางไหน
เขาบอกให้ไปทางนี้
ไปที่ไหนครับ
Puffing Billy
ไปกันนะคะ นี่เขาจะมีป้ายเขียนตรงนี้เลย Welcome to Puffing Billy นะคะ this way ไป เด็กตื่นเต้นไปอีก จริงๆแล้วมีแบบโทมัสด้วยนะคะ แต่ว่าเป็นช่วงเดือนไหนก็ไม่แน่ใจ
You
ค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึง Lakeside แล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ลงมาเดินเล่นรอบๆ ตรงนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเที่ยง 45 เราก็จะไปขึ้นรถไฟอีกทีหนึ่งแล้วกลับไปที่เดิมนะคะ
No one say so. I'll take you to Mars.
มานึกว่ามันไม่ไป นี่รถไฟคันที่เราลงนะคะ มันก็กำลังจะไปต่อนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะรอคันใหม่มารับนะคะ
Ooh, baby blue, we ain't got nothing to lose. You'll be mine, I'll be yours too. With me, you'll never be alone again. Never, babe.
มาซื้อ magnet นะคะ นะคะ ต่อไปนะคะเราเดินไปดูโมเดลรถไฟกันนะคะ ก็จะเหลือเวลาแบบชั่วโมงกว่าๆเนาะ ก็เดินเล่นไปรอบๆ แล้วข้างในก็มีคาเฟ่นะคะ ใครหิวก็สามารถไปนั่งทานข้างในได้ ในนี้ก็จะมี museum นะคะ
How amazing is to lose control? Losing it with you is wonderful. Can't wait to try new things, boy. So don't keep me waiting. It'll be real nice. We'll grow, but in the meantime, let's get it.
Get it going. We don't need no
Right.
one.
Then
Say so. Take you to Mars. It's worth I see it in the stars. I'ma do it, keep you warm next to me. Baby blue, we ain't got nothing to lose. You'll be mine, I'll be yours too. With me, I'll never be alone again.
โอ๊ต
Never, babe. Blue.
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ร้านข้าวมันไก่นะคะใน Melbourne นะคะ นี่จะบอกว่าหน้าตาน่าทานมากเลยนะคะ อุ้ย
We ain't got nothing to lose.
ค่ะตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาประมาณ5 ทุ่มแล้วนะคะ ก็ยังไม่ถึงโรงแรมเลย เนื่องจากเมื่อกี้เราไปนั่งกินไวน์กันริมน้ำนะคะแล้วก็เจอน้องชายด้วยก็เลยนั่งติดลมยาวไปหน่อยนั่งกลับโรงแรมนะคะ โดยใช้บริการของแทรมไปค่ะ ค่ะเราก็กลับมาที่ Queen Victoria Market อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มาหาอาหารเช้าทานกันเนาะก็จะบอกว่าที่นี่ก็คือมีหลากหลายอย่างมากอาหารเช้า
มาทุกเช้า
วันนี้ก็คือเราจะทำอาหารทานกันเอง ก็จะซื้อเป็นเนื้อกระต่ายนะคะ เนื้อจิงโจ้แล้วก็นกอีมูนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็กำลังเดินทางนะคะ ออกจาก Melbourne นะคะ ไปที่ Great Ocean Road นะคะ ก็เดี๋ยวเราก็จะเก็บภาพสวยๆมาให้ดูนะคะ มีแบบพี่ที่นี่แนะนำมาว่าลมแรงมาก เพราะฉะนั้นเตรียมชุดให้พร้อมนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ Great Ocean Road นะคะ ตอนนี้นะคะเรากำลังจะขับผ่านป้าย Great Ocean Road นะคะ นี่ตรงนี้เป็นจุดสตาร์ทเลย เห็นไหมเห็นไหม สมาชิกใหม่ของเราในวันนี้นะคะออบบี้ค่ะ ค่ะเราก็มาถึงแล้วนะคะ Kennett River นะคะ เดินดูโคอาล่ากันนะคะ นี่นะคะเราก็ได้เจอโคอาล่าทั้งหมด 2 ตัวนะคะ เดี๋ยวจะเอารูปลงให้ดูนะคะ นี่นะคะระหว่างที่เรากำลังขับรถอยู่เราได้เจอ มีโคอาล่านะคะ
มีคนมองด้วยเหรอมีคนมองด้วยเหรอมามา
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ถึงที่พักแล้วนะคะ แล้ววันนี้นะคะเราก็จะทำอาหารทานกันเอง นี่เมนูของเรานะคะ มีเนื้ออะไรบ้างคะ
เนื้อกระต่ายป่าครับนี่เนื้อจิงโจ้
ค่ะ
อันนี้เนื้อนกอีมู
โอ้โห ชื่อแต่ละเนื้อนี่น่ากินมาก เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ รสชาติเป็นยังไง นี่เป็นห้องนอนของเรานะคะ
ชอบมากเลยมาม่ามาม่าเป็นนายสถานีครับ
เทไวน์ให้แก้วดิมามา
ได้เลยรับ ตัวไหนดีคะ
whatever
ใสๆก่อนละกันนะที่นัวๆ
ใส่ๆก่อน
ใส่ๆกัน
เบาๆก่อนนะคะ
ปั้นเหรอลูก
ปิดไม่ได้เลยครับ
นี่เขาบ่นจังเลย
ยังปิดไม่ได้เลยครับ
เดี๋ยวให้ป๊าป๊าไปปิดค่ะ
ป๊าช่วยไปปิดหน่อยป๊า
ค่ะตอนนี้เรากำลังเริ่มย่างเนื้อกระต่ายนะคะ นี่
จริงๆแล้วเรามันเป็นกระต่ายป่าเพิ่งจับมาเมื่อกี้
เพิ่งไปจับมาในป่า
อ๋อ
ตอนนี้
จับในป่าไหนอ่ะ
ป่านู่นเลย
ขับออกไปก็เจอแล้วสงสารกระต่ายวิ่งเต็มไปหมดเลย
เออใช่วิ่งแต่
แต่วิ่งเขาก็เอา
ค่ะเรามาชิมเนื้อกระต่ายกันนะคะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคะ หนึบหนึบ เหนียวเหนียวหนึบหนึบแต่ไม่เหนียวมากแบบหนึบหนึบอะ
เหมือนเนื้อ
ไม่เหมือนเนื้อไก่ที่เราคิดไว้ แล้วก็
บอกว่าเหมือนเนื้อไก่อยากได้ซื้อ chili sauce มา
เหมือนปลาหมึก ปลาหมึก ลองชิมลองชิม
กระต่ายเหมือนปลาหมึก
กินหมดมาเนี่ยตัวหนึ่งอะ ยังไม่หมดเลย
ยังไม่หมดอันนี้
ตัวหนึ่งไม่เยอะเหมือนกันนะ
ขาสองข้างกับที่โครง
เอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอ
มาย่าง
มาแล้วนะคะเนื้อนกอีมู
ย่างใส่ชีส
มาชิมกัน มาค่ะ มาชิมเนื้ออีมูกันนะคะ กินเหมือนตับอะ
หรอ
ทำไมวะ
มันคือนกอ่ะมันคือสัตว์ปีกอ่ะ
ยิ้มหั่นให้หน่อย
มา
กินนี่เลยเหรอข้าวตับบด
เป็นไงคะรสชาติ
เหมือนเนื้ออะไรสักอย่าง
เอ้า
เนื้อสักอย่างที่ไม่เคยกินอ่ะ ใช่ป่ะ
มันมีความตับอ่ะเพราะว่ามันมีอะไรติดลิ้นอ่ะ
เออ
แต่มันเป็นเนื้ออะไรแบบรสชาติที่แบบไม่เคยกินอ่ะ
มันมีตับ
สากติดลิ้นอ่ะ
แต่ก็ โอเคนะคะ กินได้ผ่าน
กินได้กินกับ red wine โอ
มาลองกันได้ มาลองกันได้
กินกับไวน์โอเคเลย
เคอยู่
บอกว่า
ผมว่า83เลยนะ
นี่ค่ะมาชิมเนื้อแคนการูนะคะ ที่เราทำเองนะคะ
ฮะอันนี้ก็คาโมเล่กับนาโชครับ
ว้าว น่ากินมาก มาวางเลยค่ะ
อยากได้นาโชชีสป่ะ
อย่าเรื่องมากค่ะคุณพี่
กูซื้อนาโชชีสมาให้
เช้าวันใหม่นะคะ วันนี้เราก็มาที่ London Bridge นะคะ ค่ะ นี่เรากำลังจะมาที่ต่อไปนะคะ ที่เรียกว่า The Grotto นะคะ ตามเลยค่ะ เป็นอารมณ์แบบถ้ำๆเนาะไปดูกันนะคะว่าเป็นยังไง ค่ะ เราก็เดินเข้ามาอีกประมาณ 700 เมตรนะคะ
เรามาถึง Loch Ard Gorge นะครับ แต่ว่าเข้าไม่ได้
ที่สุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ Gibson Steps นะคะ ดูวิวตรงนี้ค่ะทุกคนสวยมาก
เอาป้ายลง
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เอารถมาจอดที่โรงแรมนะคะอาดีน่านะคะ ที่เราจองกันมาในวันนี้นะคะ ค่ะวันนี้นะคะเรามานอนที่โรงแรมที่มีชื่อว่าอาดีน่านะคะ มันคือคุกเก่านั่นเอง นี่เฮ้ยมองไปก็เห็นคุกเลย
I think you might be right.
จากโรงแรมนะคะ เราก็เดินมาที่คุกได้เลย ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูข้างในนะคะว่ามันเป็นยังไง เพราะว่าที่เนี่ยค่ะก็เปิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวด้วยนะคะ ก็มีคนเนี่ยเข้ามาชมด้านในนี้กันค่อนข้างเยอะเลยนะคะ
This must be what love feels like.
ค่ะบริเวณด้านในคุกนะคะ ก็จะมีตรงนี้ให้เห็นเลย นี่ก่อนว่ามันเป็นอย่างนี้ ฝนเริ่มตกแล้วค่ะกลับโรงแรมก่อน ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ควีนวิกตอเรียอีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ คนที่นี่เขาก็จะมาเดินเล่นกันที่ตลาด จะบอกว่าคนเยอะมาก แล้วก็มีแบบเหมือนตลาดนัดเปิดท้ายขายของนะคะ เป็นตลาดเช้าเรามาเจอร้าน Mussel Pot นะคะ คนเยอะเช่นกัน เดี๋ยวมาชิมกันไปถึงคิวแล้วนะคะ รอนานมาก ถือว่าเขาทำช้าหรืออร่อย เดี๋ยวมาลองชิมนะคะ ได้แล้วนะคะ mussel ร้อนๆเลยค่ะ รอคิวเกือบครึ่งชั่วโมงนะคะ ก็วันนี้เราสั่งเป็น creamy white wine นะคะ มาชิมกัน นี่เธออยู่ประเทศอะไรเนี่ย ตอบกล้องก่อนเร็ว
australia
มาโผล่ย่านไชน่าทาวน์นะคะ
You got me high as a satellite. All that I know is I think I like life a little better with you. My mind.
เรากำลังเดินทางนะคะกลับประเทศไทยแล้วนะคะ ไปค่ะ เราเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ
บายบาย แล้วเจอกันใหม่นะคะ